คลิปนี้คือความรู้สึกหลังดู Black Panther Wakanda Forever นะครับ โอ้โหบอกได้เลยว่าเพิ่งดูจบมาเมื่อวานนะครับผมแล้วแบบว่ามันดึกมากไงเลยเลยไม่ได้ทำคลิปเลยมาทำคลิปวันนี้ในช่วงเช้าแทนนะครับผมคือแบบดูจบแล้วมันมีความรู้สึกแบบว่า อือหืออัดอั้นแบบระหว่างดูนี่คือแบบตึงมากนะครับดราม่าเข้มข้นนะครับ part ความขัดยงขัดแย้งการเมืองนะครับคือแบบว่า ดีมากเลยครับนี่อาจจะไม่ใช่หนังซูเปอร์ฮีโร่ที่ออกแนวแบบสู้กันสู้กันหรือสู้จ๋ากันขนาดนั้นนะครับเป็นหนังฮีโร่แบบว่าดราม่านะครับมีความขัดแย้งมีโยน conflict นู่นนี่นั่นที่วากันดาต้องเจอนะครับหลังจากสูญเสียกษัตริย์ทีชาร่าไปหรือแซดวิกโบสแมนนะครับผม คำเตือนคลิปนี้มี spoil นะครับผมซึ่งอาจจะพูด spoil บางฉากถึงไม่ spoil ทั้งหมดนะเป็นฉากความชอบส่วนตัวนะครับผมฉากที่แบบว่าโอ้โหมันมันมากอยากจะเอามาฝอยกันในช่องนี้นะครับในคลิปนี้นะครับผมโอเคนะครับใครที่ยังไม่ดูนะครับปิดคลิปนี้ไปก่อนนะปิดปิดไปเลยนะครับผมแล้วไปดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาอ่านคอมเมนต์หรือมาคุยกันนะครับผมพร้อมแล้ว Black Panther Wakanda Forever นะครับผมเป็นหนังปิดเฟสสี่ของ Marvel Studio นะครับที่ทำได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมคือดีมากนะครับซีนดราม่านี่คือซื้อใจผมมากเลยนะครับผมดูไปนี่คือแบบว่าน้ำตาคลอครับน้ำตาละลื่นนะครับผม เรามาพูดถึงเรื่องย่อนะครับเรื่องย่อนะครับคือหลังจากที่ชาววากันดานะครับหรือประเทศวากันดาได้สูญเสียกษัตริย์อย่างทีชาร่าไปนะครับผมก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆนะครับผมที่แบบว่าเหมือนแบบเข้ามาถาโถมกับประเทศวากันดานะครับผมทำให้พวกเขาเนี่ยเหมือนต้องแบบว่าฝ่าฟันอุปสรรคในครั้งนี้ไปให้ได้นะเรามาพูดถึงตัวละครที่ชอบในเรื่องนี้นะตัวละครที่ผมชอบสุดๆในเรื่องนี้นะครับคือโอ้โหคนที่เขามาใหม่นะครับคนที่เขาแบบว่าแสดงได้ค่อนข้างที่จะดีนะคือเนมอร์นะครับผม เนมอร์แสดงได้ดีมากนะครับแม่งเท่ชิบหายเท่โคตรๆนะครับคือกางเกงแบบกางเกงกางเกงตัวเดียวอ่ะสีเขียวนะครับผมโอ้โหคือไอ้เชี่ยเท่ไปไหนอ่ะคือฉากสู้ฉากอะไรคือแบบแม่งโคตรเท่แบบ โอ้โหผมชอบตัวละครตัวนี้เลยนะตอนแรกผมดูผมยังแบบอืมมันจะ เอ๊ะมันจะซื้อใจเราหรือเปล่านะมันมันจะมันจะไหวหรือเปล่านะแต่พอดูหนังจริงๆคือตัวละครเนมอร์นะครับนักแสดงเขาแสดงได้มีเสน่ห์มากๆเลยนะครับทำให้ผมแบบว่าโอ้โหชอบมากแบบซีนสู้โคตรเท่แบบว่าปีกตรงเท้าคือแบบบินแล้วแบบว่าฟุบฟับฟุบฟับโอ้โหคือไวมากแล้วคือโคตรเท่เท่คำเดียวแบบเท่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 ชิบหายนะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงประวัติของเนมอร์กันก่อนเลยนะครับผมเนมอร์นะครับเป็นผู้ปกครองแห่งทาโรคานนะครับผมอารยธรรมโบราณนะครับที่ซ่อนตัวนะครับอยู่ในห้วงลึกของมหาสมุทรนะครับในฉบับ comic นั้นนะครับเนมอร์นะคือหนึ่งในมนุษย์กลายพันธุ์นะครับเขามีพ่อเป็นมนุษย์และมีแม่เป็นเจ้าหญิงแห่งดินแดนแอตแลนติกนะครับผมด้วยยีนกลายพันธุ์ในตัวเขาเนี่ยทำให้เขาสามารถบินในอากาศได้ก็คือมีปีกตรงเท้านี่เองโคตรเท่ และมีพละกำลังเหนือมนุษย์นะครับโดยก่อนหนังฉายนะครับผู้กำกับบอกเลยว่าตัวเขานั้นนะมีพละกำลังนะครับเหมือนแบบว่า เท่ากับฮักเลยนะฮักหรือทอได้เลยนะคือแข็งแกร่งหรือแข็งแรงมากๆนะครับซึ่งโดยใน comic นั้นเขามักจะปรากฏตัวในลักษณะตัวละคร anti-hero นะครับคือแบบว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับผมสลับกันนะครับโดยมีเป้าหมายสำคัญก็คือการปกป้องคุ้มครองประชากรจากชาวแอตแลนติกของตัวเองนะครับผมซึ่งจากข้อมูลข้างต้นนะครับเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าที่มาที่ไปของตัวละครนี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนนะครับเพราะอย่างที่เห็นได้ชัดเลยจากดินแดนแอตแลนติสนะครับเขาได้เปลี่ยนเป็นดินแดนทาโลคานนะครับผมซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากอารยธรรมแอซเท็กนั่นเองนะครับซึ่งใครไม่รู้นะแอซเท็กคืออะไรแอซเท็กคือวัฒนธรรมจากทางเม็กซิโกนะครับผมอยู่ในช่วงศตวรรษที่ สิบสี่ ถึงศตวรรษที่ สิบหก นั่นเองเหมือนตามที่ตัวละครเนมอร์ได้บอกกล่าวไว้นะครับว่าตัวเขาเนี่ยเกิดในศตวรรษที่ สิบหก นะครับผมคืออยู่มาแบบว่านานชิบหายอยู่มานานมากนะครับผมแล้วนั่นแหละคือทำให้ตัวละครของเนมอร์นะครับเขาได้เห็นว่าเออเนี่ยมนุษย์เนี่ยแม่งมีความต่ำทรามมีความเลวทรามมีความเหี้ยอยู่ในตัวค่อนข้างเยอะทำให้เขาไม่ไว้ใจมนุษย์จากโลกภายนอกนะครับผมและอย่างที่พูดไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับหนังเรื่องนี้นะครับเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่ไม่ได้เน้นแบบว่า เหมือนหนังอื่นของ Marvel ที่แบบว่าสู้กันสู้กันสู้กันจ๋าๆอะไรขนาดนั้นนะครับผมออกเน้นไปทางแบบว่าพูดคุยกันซะมากกว่าเลยเน้นไปทางแบบดราม่านะครับโยน conflict เรื่องความขัดแย้งนะครับของประชาคมโลกชาววากันดาแล้วก็ชาวทาโลคานนะครับออกไปแนวนั้นซะมากกว่านะครับผมซึ่งถ้าใครที่แบบว่าอยากไปดูหนังแบบว่าอุ๊ยแอคชั่นเลยเนี่ยผมว่าคุณอาจจะไม่ อาจจะมันอาจจะไม่ซื้อใจคุณสักเท่าไหร่นะถ้าคุณอยากไปดูฉากแอคชั่นเพราะฉากแอคชั่นในเรื่องนี้คือแบบว่านับฉากได้เลยคือมีค่อนข้างที่จะ มันมีค่อนข้างที่จะน้อยนะครับแต่แล้วก็ทำมาแต่ละฉากได้ค่อนข้างที่จะเอานี้ความส่วนตัวผมนะคือมันค่อนข้างที่จะจืดไปนิดนึงนะครับในฉากแอคชั่นนะดูรู้สึกว่ามัน มันจืดไปนิดนึงเลยนะมันไม่ได้แบบลุ้นขนาดนั้นฉากแอคชั่นฉากเดียวที่ผมชอบนะครับคือฉากที่โอโคเยนะครับฉาก fight ฉากแรกเลยบนสะพานนะครับกับชาวทาโลคานนะครับที่แบบว่าโอ้โหสามรุมหนึ่งแล้วก็มาหนึ่งปะทะหนึ่งนะฉากนั้นคือแบบว่าโคตรมันโคตรลุ้นนะอันนั้นคือฉาก fight แรกแล้วก็เป็นฉาก fight แรกฉากเดียวที่ผมรู้สึกว่าเออมันมันดีมากเลยนะครับผมฉาก fight สุดท้ายนี่มันก็ถามว่าดีไหมมันก็อยู่ในระดับมาตรฐานแต่ ผมดูแล้วมันยัง ไม่ขนาดที่แบบว่าว้าว ยังไม่ขนาดนั้นนะครับผมต่อไปเราจะมา spoil ฉากที่ชอบหรือฉากพูดถึงฉากที่ชอบแล้วความรู้สึกหลังดูฉากนั้นนะครับฉากที่ผมชอบฉากแรกเลยก็คือฉากที่ผมบอกเลยครับโอโคเย ไฟท์กับชาวทาโลคานอยู่บนสะพาน ฉากนั้นคือแบบว่าโคตรมันนะครับ โคตรลุ้น ตอนแรกผมลุ้นแบบว่าไอ้เหี้ยโอโคเยหนึ่งปะทะสี่จะไหวหรือเปล่าวะ เพราะชาวทาโลคานมันก็แข็งแข็งแรงใช่ไหมแข็งแกร่งนะแบบว่าขนาดโดนฟันโดนแทงจุดสำคัญไปแล้วมันยังลุกขึ้นมาต่อได้นะครับผม มันมันไม่ตายนะเว้ย มันลุกขึ้นมาต่อได้แล้วคือแบบว่า โอโคเยเหลือหนึ่งคนนะครับ ตอนนั้นชูรี่รถล้มนะครับ สลบอยู่นะครับ อ่า ลินลินลี่วิลเลียมนะครับผมที่รับบทเป็นไอรอนฮาร์นะครับ ก็อ่ะสลบอยู่นะครับ ตกลงมานะครับผมก็เหลือแค่โอโคเยคนเดียวนะครับผม โอ้โห จะสู้ได้แบบลุ้นมาก ผมแบบลุ้นแบบว่าไอ้เหี้ยเอา มันจะเอาตัวละครนี้มาฆ่าหรือเปล่าวะ เกือบดูเออรอด ดูจบแล้วรอด โอเค อีกฉากหนึ่งที่ชอบนะครับ จะเป็นฉากที่เปิดตัวตัวละครอย่างเนมอร์นะครับผม ก็คือฉากที่จะมี อ่า พูดยังไงดี เป็นเหมือนแบบว่า เหมือนฝ่ายอเมริกามั้งนะ ถ้าถ้าจำไม่ผิดในหนังนะ เป็นฝ่ายอเมริกาเนี่ย ต้องการที่จะพยายามค้นหาไวเบเนียมนะครับผม นอกเหนือจากเขตวากันดานะ เพราะวากันดาเขาบอกเลยว่า no แบบว่าไอจะไม่ขาย พวก นวัตกรรมหรือแบบว่า ไวเบเนียมให้กับประเทศไหนในโลกนะครับ เพราะพวกคุณน่ะเหมือนแบบว่าจ้องที่จะเอาไปทำอาวุธหรือทำอะไรที่มันไม่ดีแน่นอนนะครับผม เราจะไม่ซื้อขายไวเบเนียมกันนะครับผมคือแบบว่าไม่ไอไม่ขายนะครับ พวกนั้นก็เลยเหมือนไม่พอใจนะครับ ต้องการที่จะไปหาไวเบเนียมเนี่ยนอกเหนือจากเขตวากันดานะครับ ซึ่งก็เจอนะครับ เป็นเครื่องที่ตรวจจับไวเบเนียมได้นะครับผม ซึ่งก็ไปเจออยู่ใต้น้ำนะครับ ซึ่งเราก็น่าจะรู้นะครับว่าใต้น้ำคือใครนะครับ ในเนมอร์นั่นเองนะครับผม โอเค หลังจากที่ตรวจพบเนี่ยนี่ก็เหมือนเป็นซีนแบบ horror แล้วนะครับผม แบบว่านักประดาน้ำสองคนนะลงไปในน้ำแล้วค่อยๆแบบว่าฟุบหายไปหายไป ซีนนั้นแม่งโคตร horror นะครับผม แล้วก็มีแบบว่าใช้เสียงสะกดจิตคนที่อยู่บน อ่าเขาเรียกว่าบนอะไรอะ บน ที่ตั้งกลางน้ำผมผมไม่แน่ใจว่าเรียกอะไรแต่อยู่บนนั้นนะครับผมเหมือนเป็นศูนย์บัญชาการสักอย่างนะครับผมแล้วก็สะกดจิตให้โดดลงมาน้ำให้โดดลงมาในน้ำคือฉากนั้นโคตรขนลุกนะครับผมแล้วก็มาเป็นฉากเปิดตัวเนมอร์ที่โคตรเท่นะขึ้นมาเหวี่ยงฮอลงน้ำ คือเท่มากแล้วขนลุกมากนะครับเออคือติดนิดนึงนะครับในหนังเรื่องนี้ฉากมืดนี่คือแบบว่า มืดมืดมากหรือไม่รู้ว่าเป็นเพราะผมดูนั่งแถวหลังสุดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ฉากมืดนี่คือผมต้องแบบว่าหยีตาดูเงี้ยเพราะมันมันมองรายละเอียดไม่ชัดจริงๆนะครับ คือมันมืดแบบมืดมากจริงๆนะครับผมแต่ฉากนั้นคือแบบขนลุกมากนะฉากเปิดตัวเนมอร์คือโคตรเท่นะครับผมอีกฉากหนึ่งนะครับจะเป็นฉากที่เนมอร์นะครับพาชูลี่นะครับลงไปดูนะครับเมืองทาโลคานนะครับใต้น้ำนะครับผมพาแบบโอ้โหมุดห้วงลึกสมุทรลงไปเลยนะก็ฉากนั้นก็โอ้โห เราได้ว้าวกับเมืองใต้น้ำขนาดนั้นไหม ถ้าบางคนติดภาพเมืองใต้น้ำจากอ่าอควาแมนนะครับ ที่เป็นแบบว่าโอ้โหแสงสีแบบสวยงามอลังการงานสร้างนะครับผม พอเรามาดูเรื่องนี้นะครับ เหมือนที่ทางตัวหนังได้ปรับเปลี่ยนนะครับ จริงๆแล้วชาเนมอร์นั้นนะเป็นชาวแอตแลนติกนะครับ แต่เพื่อไม่ให้ไปซ้ำกับอีกค่ายหนึ่งนะครับที่ทำไปแล้ว เขาเลยปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมนะครับ ให้เป็นของทางแอสเท็กนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นเมืองทาโลคานนะครับผม ซึ่งพอดำลงไปในน้ำเนี่ย เราได้ความรู้สึกว่า เออว่ะ มันมันก็คือเมืองใต้น้ำจริงๆอ่ะ คือแบบว่ามันอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหไฮเทคขนาดนั้นนะครับ มันดูแบบมันดู real อ่ะ มันดูสมจริงนะครับ มันดูแบบว่ามีตะไคร่นะครับ โอ้โห มีปะการัง ชาวเมืองก็ใส่ชุดกันแบบว่า วัฒนธรรมเขาอะใส่ชุดกันแบบว่า อืม สมัยก่อนอะเป็นชุดแบบวัฒนธรรมเขาอะครับผม แล้วแบบว่ามันดู real มันดูสมจริงมาก มันดูว่าเนมอร์เนี่ยรักประเทศเขาขนาดไหนนะครับ รักประชากรเขาขนาดไหน ถึงขนาดที่แบบว่าไม่อยากให้มนุษย์เนี่ยลงมาเจอหรือแบบว่าไม่อยากให้ใครมาเจอนะครับผม แล้วก็อีกฉากหนึ่งที่รู้สึกว่าจะเซอร์ไพรส์มากๆ แล้วแบบว่ามีคนแบบว้าว มีคนแบบหูตอนที่ผมดูในโรงแล้วมีคนแบบว่าหูแบบว่านิดนึงอ่ะมีเสียงหูมีเสียงว้าวอะไรประมาณนี้นิดนึงนะตอนที่ผมดูนะครับผมก็จะเป็นฉากที่ชูลี่นะครับได้ทำการบดสมุนไพรนะครับ อย่างที่เรารู้นะครับว่าสมุนไพรรูปหัวใจนะครับ ภาคแรกถูกคิวมอนเกอร์เผาทำลายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่เหลือเลยสักอันหนึ่งทำให้ไม่สามารถช่วยฟาบาททิชาร่าได้นะครับต้นต้นเรื่องนะครับชูลี่ก็เลยไม่มีเหมือนแบบว่าไม่มี Black Panther ที่สืบทอดต่อไปนะครับ เพราะว่ามีสมุนไพรตัวนี้แล้วนะครับผม spoil ย้อนกลับไปนิดนึงย้อนกลับไปช่วงที่เนมอร์พาชูลี่นะครับผมไปดื่ม ไม่ใช่ไปดื่มเนมอร์พาชูลี่นะครับไปดูเมืองใต้น้ำแล้วก็ขึ้นมาทีนี้ก็มอบเหมือนกำไลนี่คือกำไลของท่านแม่นะครับ เป็นสร้อยข้อมือ เป็นกำไลข้อมือ ตัวนั้นอ่ะมันถักด้วยเหมือนเป็นพืชนะครับผมเป็นพืชคล้ายๆของชาววากันดานะครับผมชูลี่ก็เลยแบบว่า เอ๊ะ เหมือนคิดอะไรได้เหมือนอาจจะมีอะไรใกล้เคียงกันหรือเปล่าก็เลยลองเอาตัวนี้มาสกัดดู จนแบบว่า เอ้ย มันสำเร็จนะ มันทำเป็นพืชสมุนไพรหัวใจได้นะครับ แล้วชูลี่ก็ได้ดื่มไปหลังจากนั้นนะครับ ก็ชูลี่ก็หวังที่จะไปพบกับบรรพชนก็เช่นแม่ตัวเองนะครับ หรือพี่ตัวเองนะครับผมแต่กลับไม่เจอไม่เจอทั้งแม่นะครับ ไม่เจอทั้งพี่ครับ ไม่เจอใครเลยก็เลยทำให้ชูลี่เสียใจมากนะครับผมแล้วคือฉากนั้นก็คือจะไปโผล่ในห้องที่เป็นห้องบัลลังก์นะครับ นั่งอยู่แล้วชูลี่ก็แบบว่า เอ๊ะ เหมือนแบบว่าเรียกแม่เหมือนนึกว่าเป็นแม่นะครับเหมือนนั่งอยู่บนบัลลังก์นะครับนึกว่าเป็นแม่ แล้วพอเดินไปฉากเฉลยว่าเป็นคิวมองเกอร์แม่งหูผมแบบว่าพี่แกแม่งเท่ไปไหนวะคิวมองเกอร์ภาคแรกก็เท่แล้วภาคนี้ผมมาแบบว่า ไม่ถึงห้านาทีนะแต่ก็แบบว่าโคตรแย่งซีนเนี่ยโคตรเท่คือแกนั่งบัลลังก์แบบว่าเท่มากอะนั่งแบบ นั่งแบบเนี้ยนั่งแบบชันเข่าขึ้นมาแล้ว ว่าไง เสียงแบบโอ้โหเท่มากไอ้เหี้ยบาดใจกูชิบหายนะครับ คือตัวละครคิวมองเกอร์นะโผล่มาแค่นี้แม่งยังแบบยังเท่อะเออ ไปเจอคิวมองเกอร์แทนนะ แล้วก็คุยกันนิดนึงนะครับ แต่ผมจำจำไม่ได้ว่าคุยกันว่าอะไรนะ แต่เกี่ยวกับเรื่องพลังนี่แหละว่า เหมือนแบบว่าไม่ฉันไม่เหมือนพี่นะ ฉันนี่นี่นี่นะอ่าอะไรประมาณนี้นี่แหละนะครับ เดี๋ยวผมว่าผมจะไปดูซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับผมผมจะไปเก็บรายละเอียดอีกรอบหนึ่งซีนดราม่าที่เขาที่เขาใส่มาอุทิศให้แก่แซดวิกโบสแมนนะครับ คนที่รับบทเป็นทีชาร่านะครับ ที่เขาจากไปด้วยโรคมะเร็งนะครับผม คือฉากที่เขาใส่มาที่เขาอุทิศให้กับนักแสดงคนนี้นะคือแบบว่า ดีดีแบบว่าดีมากเลยอ่ะ คือไม่ไม่ต้องไม่ต้องแบบว่าบิวเยอะเลยคือใส่มาแค่นี้คือแบบว่าผมชอบเลยคือโอเคคือแบบว่า น้ำตาคลอจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นฉากเริ่มนะครับ เข้า intro Marvel นะครับ ก็จะเป็นคลิปนะครับผมของแซดวิกโบสแมนนะครับ แล้วก็เป็นโลโก้ Marvel เหมือนทั่วไปใช่ไหมแต่เป็นของแซดวิกโบสแมนคนเดียวนะครับ แล้วก็จะแบบไม่มี sound ตื้อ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 ไม่มีอะไรอย่างนั้นนะ ไม่มี sound แบบว่าเป็น intro Marvel แต่เป็นแบบเงียบๆ แล้วก็เป็นโลโก้เป็นแซดวิกโบสแมนนะครับ สลับปึ๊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 บแล้วก็เงียบๆเลย คือแบบว่าเชี่ย มันทำให้เราอยู่ในห้วงเวลานั้นคือผู้กำกับเขาถ่ายทอดมาได้ดีมากเลยนะครับผมผมผมชื่นชมเขาเลย คือแบบเขาถ่ายทอดมาที่มันอยู่ในความแบบว่าเงียบๆเราได้เห็นเขาอีกรอบหนึ่งนะครับโหพูดไปน้ำตาจะไหลเหี้ยคือมันดีมากอ่ะคือแบบว่าขนลุกอ่ะแบบว่าโอ้โหเขาให้เราอยู่กับความเงียบนะครับ ให้เราได้ดูภาพนะครับ ยอมเลยคือแบบว่าดีจริงๆนะครับ แล้วก็เป็นซีนปิดท้ายนะครับผมที่ชูรี่ได้ไปหานาเคียนะครับผมแล้วก็ไปนั่งแบบว่า อ่าเขาเรียกว่าทำพิธีเพื่อเหมือนแบบว่า ปลอบโยนตัวเองหรือระลึกถึงคนที่จากไปนะครับ ก็เอาชุดที่ใส่ไปงานที่ฝังนะครับ เอาไปเผานะครับ แล้วก็ไปนั่งหลับตาในริมทะเลแล้วก็นึกถึงนะครับโอ้โหฉากสุดท้ายนี่คือแบบว่า ดีสุดๆอะแบบว่าดราม่าแบบพูดแล้วจะร้องไห้เลยไม่อยากพูดนะแบบมันมันอินมากๆนะก็แบบว่าเหมือนเดิมนะแต่ฉากนี้คือพอหลับตานึกถึง อ๋อจะร้อง ไอ้เหี้ยมันดีมากจริงๆอะฉากซีนดราม่าคือแม่งดีดีแบบดีจริงๆอะโอเค ผมจะพยายามพูดได้ได้กันนะเป็นชูรี่นะครับ นั่งหลับตาแล้วก็นึกถึง ทีชาร่านะครับ กษัตริย์ของเรานะครับผมหรือคนที่เรารักนะครับผม ก็เป็นภาพต่างๆนะครับ ช่วงเวลาที่เขาปกครองประเทศที่เขาแบบว่าคอยต่อสู้คอยอะไรแล้วแบบว่ามีแต่ความเงียบนะครับ ซึ่งถ้าใครดูมาก็น่าจะอินไม่น้อยไปกว่าผมนะครับ คือแบบว่าซีนนั้นคือผมซื้อมากก็ราวๆประมาณ สี่สิบ วิถึง ห้าสิบ วิหรือเปล่า แค่นั้นเองนะครับ แต่น้ำตาผมคลอคิดดูตอนนั้นน่ะ คือแบบมันเป็นด้วยความเงียบ แล้วก็เป็นภาพต่างๆขึ้นมา ให้เห็นเราเห็นเราเห็นกษัตริย์ทีชาร่าอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ภาพก็ตัดเป็นชูรี่ลืมตาขึ้นมา น้ำตาไหล ผมน้ำตาไหลพร้อมชูรี่อะตอนนั้นอะชูรี่น้ำตาไหลผมก็น้ำตาไหลตามอะครับผมตอนนั้น คือแบบว่าเขานำเสนอมุมมองนี้นะครับ เพื่อให้เราเหมือนแบบว่า นึกถึงคนที่จากไปนะครับผม ซึ่งเวลาเรานึกถึงคนที่จากไปจริงๆมันก็เป็นแบบนั้นนะเว้ย แบบเราหลับตานึกถึงใครสักคนมันก็จะแบบว่าเป็นภาพเขาแบบในหัวใช่ป่ะ แล้วก็เป็นแบบซีนเงียบๆ โอ้โห ดีมากๆเลยครับซีนนี้ ซีนดราม่าผมซื้อ ผมชอบมากครับ ก็จบกันไปนะครับกับคลิปความรู้สึกหลังดู Wakanda Forever นะครับผม ซื้อใจผมมากๆนะครับ ฉากแบบว่าซีนที่อุทิศให้แก่แซดวิกโบสแมนนี่ผมแทบอยากจะยืนขึ้นมาในโรงแล้วก็เนี่ย อยากจะยืนอย่างเงี้ยสักหนึ่งนาทีนะยืนแบบไว้อะไรนะครับผมแบบเป็นหนังที่ทุกคนดูในโรงแล้วทุกคนแบบตั้งใจดูกันมากคือแบบว่า เงียบนะครับ ไม่มีเสียงเคี้ยวป๊อปคอร์นเลยคือแบบว่าเงียบแบบทุกคนคือตั้งใจที่จะเสพตั้งใจที่จะดูนะครับผมตั้งใจที่ จะดูสิ่งที่เขาถ่ายทอดออกมาแล้วแบบว่า มันดีมากจริงๆนะครับผมก็สรุปเลยนะครับ หนังเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่หนังฮีโร่นะครับผมแบบว่าต่อยกันตุ้มตามตุ้มตามหรือจ๋ากันขนาดนั้นนะครับ ซึ่งถ้าใครชอบแนวนี้อาจจะ อาจจะไม่ชอบแนวนี้ก็ได้ อาจจะไม่ชอบแนวดราม่าแนวนี้ก็ได้นะครับผม ซึ่งสำหรับตัวผมเนี่ยผมชื่นชอบมากแนวแนวดราม่าเนี่ยโหผมมาถูกทางผมมากเลยแล้วก็ชอบสุดเลยนะครับผมก็เลยซื้อใจผมไปได้มากเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็แอบมีนิดนึงแหละที่แบบว่าหนังฮีโร่เนาะฉากแอคชั่นที่แบบถึงแม้มันมีนิดเดียวแต่มันน่าจะแบบบิวให้ มันกว่านี้บิวให้มันดีกว่านี้ได้นะครับฉากแอคชั่นในเรื่องนี้ก็ยังซื้อใจผมไม่ได้เท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ได้ตามมาตรฐานเขาแหละแต่แค่มันอีกนิดนึงจริงๆอ่ะมันยังไม่ซื้อใจผมนะครับผมก็สรุปเลยหนังนี้เป็นหนังฮีโร่ดราม่านะครับผมแล้วก็มี conflict เรื่องความขัดแย้งระหว่างประเทศนะครับผมที่ผมรู้สึกเสียดายนะที่เขาโยน โยน conflict ความขัดแย้งระหว่างประชาคมโลกนะครับกับชาววากันดานะครับ คือเขาโยนมาแค่นี้แล้วเขาไม่เล่นต่อหรือเก็บไว้อาจจะเก็บไว้เล่นต่อภาคอื่นหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับก็ต้องตามรอดูกันต่อไปว่าหลังจากนี้วากันดาจะเจอกับอะไรมั่งนะครับผมเพราะเหมือน ตอนนี้วากันดาคือโดดเดี่ยวแน่นอนนะครับผมคือประชาคมโลกก็เตรียมที่จะมาลุมแน่นอนอ่ะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับผมอาจจะต้องไปจับมือกับ ชาวทาโลคานอีกรอบหนึ่งก็ได้จะว่าไปอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะเออโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้ถ้าผมพูดผิดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับผมส่วนใครมีความรู้สึกยังไงหลังดู Black Panther Wakanda Forever สอง ก็สามารถมาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์เลยนะโอเคไปละ